กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกชานด้วยนะครับผมพบกับผมไฟเยอร์นะักกดโน .1 เช่นเคยนะคะพบกับเกมลัคกี้เนโกอีกตามเคยนะครับผมวันนี้ทุน2,000นนะครับรอบนี้ทุน2,000นนะคุณผู้ชมแต่เบ็ดหนักๆก,กันเลยนะฮะเบ็ดทีละ50ากันเลยนะคุณผู้ชมมาเราเบ็ดออโต้กันเลยนะฮะคุณผู้ชมนะไปครับผมคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม อ้าวมาถึงก็คูณ2กันแล้วนะฮะคุณผู้ชมยังไม่ทันไรแม่น้องพัดมาแล้วจังงวันนี้แซลมอนมาอีกนะฮะอโอ้โหได้มาเกือบพันกันเลยคุณผู้ชมสุดยอดมากๆไปต่อครับผมอ้าวนาเคแบบนี้คูณ2มีน้องแมวมาช่วยนะลัคก,กี้ในกดช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงมาก,มากๆเลยนะคะสำหรับไฟเออร์นะฮะอ้าวมาอีกแล้วนะครับผม ไปต่อกันเลยนะฮะอ่าคูณสี่กันแล้วนะฮะแม่เข้าปั้นมาดีาจริงเลยนะตัวเคกับผมแม่น้องน้องแมวถ้ามาเยอะก็จะยิ่งคูณเยอะนะครับผมสำหรับลักกี้เนโกะนะฮะข้อดีของน้องแมวเนี่ยนะฮะอ่าคูณสองก็เลยทีเดียวยังไงต่อสิเ้ามา ซูชิไมอ่อ่าหน้าพัดไม,ม่แม่เหมือนจะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะตอนแรกก็เหมือนจะได้เยอะแต่ตอนนี้ก็ทรงๆอยู่นะคุณผู้ชมอ้าวน้าาวมาแบบนี้ยังไงไปต่อกันเลยหน้าสิบมาไหลอีกมีาวมาเชื่อมอีกยังไงเอ่ยสแกตเชอร์ต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้หน้าาวมาเชื่อมอีกแบบนี้ยังไงต่อโอ้โหหกร้อยกว่ากันเลยนะฮะคุณผู้ชม สุดยอดมากเลยนะฮะไปต่อกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห,โโหแม่เหมือนตอนนี้จะทรงๆนะคุณผู้ชมน้องแมวมาช่วยชีวิตจังหวะนี้โอ้โหรับเต็มๆนะฮะน้องแมวมาช่วยชีวิตแบบนี้รับเต็มๆกันเลยเอาหน้าเคมาอีกคุณผู้ชมยังไงต่อ190นะฮะคูณ2มีวายไหม เอาน้องกลองมาเพิ่มพีแมวมาเพิ่มอีกคูณสี่หนึ่งพั 4, 1, โอ้โหคุณผู้ชมหนึ่พแตกแล้วนะฮะโอ้โหอยอดมากฟีแบบกดไหลเทอร์โบไปเลยฮะแม่ไม่ต้องเกรงใจใครกันแล้วจังหวะนี้ไหลต่อน้องแมวมาคูณหกสตัวยังไง5้าสิบกันเลยโอ้โหคูณอีกหนึ่งคูณแปแม่ ไหลรัวรัวแบบนี้เลยนะฮะไปต่ออีกยังไงเอ่ยโอเคมีหน้าแซลมอนมาอีกนะฮะข้าวปั้นมาน้องแมวมาโอ้โหมาไม่หยุดแล้วจังหวะนี้คุณผู้ชมไหลอีกนะฮะคูณสองอีกมีวายเข้าอีกโอ้โหคูณสี่กันเลยทีเดียวนะฮะแหมมาอีกสิบนะฮะโอ้โหพันกว่าแตกอีกแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากมเลยนะฮะ ี้เราต้องเพิ่มเบ็ดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมแหมวันนี้เราจะมาเบ็ดกันหนักๆไปที่100กันเลยนะฮะแล้วก็กดออโต้กันไปเลยฮะ,ะไปครับผมมาโอ้โหคูณ4เบ็ดร้อยจังหวะนี้เลข10มาเต็มกระดานมาอีกมาอย่างไงต่อมีตัวคิวมีคูณ6แบบนี้อีกโอ้โหไห,หลอีกไหม โอเคมีหน้าเอนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหแซลมอนเต็มกระดานคุณผู้ชมคูณหกนะฮะจังหวะนี้ <c oughs> ไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่เพิ่มเบ็ดมาแล้วโอ้โหได้กำไรมาสี่พันเลยนะฮะแหมเหมือนตีเกมจะไม่มีเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหแหมเสียดายนะฮะฟรีเกมไม่มาให้เราเห็นหน้ากันเลยนะคุณผู้ชม ฟรีเกมต้องมาหน่อยแล้วไหมตังงว่นนี้แหมฟรีเกมไม่มีมาเลยนะฮะอยากจะให้ฟรีเกมมาเหลือเกินนะฮะไปต่ออีกโอ้โหไหลรัวๆคุณชมมีน้องแมวไม่ต่อยนะโอ้โหหน้าวายใหญ่แบบนี้เลยนะ ัดมาต่อแซลมอนมาอีกนะครับโอ้โหวายมาอีกนะไหลรัวๆแบบนี้แหมเสียดายไปต่อกันเลยครับผมโอ้โหเต็มกระดานเลยนะฮะังหว่นี้ ลัคกี้เนโกนี่หมื่นแตกนี่แบบแทบจะแบบโหไม่ยากเลยนะครับผมแม่สุดยอดมากๆเลยนะ2 9ั0คุณผู้ชมโอ้โหมาถึงไหล2อ0อะไรขนาดนั้นน่ะโอ้โหโอเคครับผมคุณผู้ชมก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะ สำหรับลักกี้ในกดนะคะทุนแค่2 0 0พได้กำไรมาถึงเกือบ15,000กันเลยทีเดียวแม่โอเคครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไ like, ลคกนะ์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมฝากช่อง Fire อนะกดโน่งกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ